ใส่เขา
ฮะ
ฮอทดอกใส่
กินข้าวก็ฮอทดอก โอ้กินข้าวยังวะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาไปสนามบินดอนเมืองกันนะคะ วันนี้เราก็จะนั่งรถเมล์ต่อด้วยรถแท็กซี่นะคะทุกคน แล้วนี่ก็คือบรรยากาศข้างทางก่อนที่จะเข้าสนามบินดอนเมืองนะคะทุกคน ตอนนี้เราจะไปสถานีขนส่งผู้โดยสารขาเข้านะคะ คือวันนี้เราจะไปรับลูกชายนะคะ แต่ว่าเราไม่ลงชั้นใต้ดินนะคะ เราจะไปชั้น2นะคะ คือชั้นบนที่ว่าผู้โดยสารขาเข้านะคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศชั้นบนนะคะ ว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนนะคะ คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ที่เราถ่ายอยู่นะคะ คือวันอาทิตย์นะคะ อันนี้เราก็จะผ่านอาคารที่1ไปนะคะ อันนี้คือบรรยากาศทางเข้านะคะทุกคน ก็จะมีรถติดหน่อยนะคะทุกคนช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมนะคะ ก็ให้ดูการจราจรก่อนออกจากบ้านนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ อันนี้เราลงรถแท็กซี่มาแล้วนะคะ เราจะเข้าไปในอาคารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เช็คอินของสายการบินแต่ละสายการบินนะคะทุกคน แล้วก็เดินหาเช็คอินได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเช็คอินผ่านออนไลน์มาก็ได้นะคะ เขาก็จะมีให้เช็คอินออนไลน์ได้นะคะ มันก็จะสะดวกสบายสำหรับเรานะคะ สำหรับใครที่อยากมาเช็คอินก่อนสำหรับใครที่จะมาเช็คอินสนามบินนะคะ ขอให้เผื่อเวลาสัก1ชั่วโมงนะคะ ทุกคน เผื่อตกเครื่องบินนะคะ อันนี้คือประสบการณ์โดยตรงนะคะ คือถ้าเราตกเครื่องบินแล้วเขาจะไม่ให้เรา booking เลยนะคะ คือเขาจะให้เราซื้อตั๋วใหม่เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ อันนี้เราจะเดินลงไปชั้นล่างนะคะ คือชั้น1นะคะ ทุกคน เพื่อที่เราจะไปรอรับลูกชายนะคะ เมื่อกี้ก็จะเห็นป้ายนะคะว่าชั้น1จะเป็นผู้โดยสารขาเข้ากรุงเทพที่จะมารอรับนะคะ เราก็จะลงไปชั้นล่างนะคะ ชั้น1ลงไปเลย คือบางคนเขาก็ จะไปชั้นหนึ่งเลยนะคะ แต่อันนี้คือเราถ่ายมาให้ดูบรรยากาศนะคะว่าเราอยู่ชั้นนี้เราเห็น ผู้คนมากมายขนาดไหนนะคะ อันนี้คือบรรยากาศ คนที่เข้ามาในสนามบินดอนเมืองนะคะ ขาเข้านะคะ คือเครื่องลงจอดนี่คือทยอยกันเข้ามานะคะ ถ้าส่วนมากถ้าเดินมาทางนี้ก็จะมาหาแท็กซี่นะคะทุกคน แท็กซี่มิเตอร์นะคะ ก็ เริ่มต้นที่ ขึ้น 50 บาทนะคะ ถ้าอยู่ในสนามบิน แต่ถ้าอยู่นอกสนามบินก็ประมาณ คิดตามมิเตอร์เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แผนผังของแต่ละชั้นนะคะทุกคน ก็สามารถดูได้นะคะว่าโซนไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็จะลงไปชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะทุกคน ข้างบนอะ เมื่อกี้ สามารถซื้อของได้ ของก็ราคาถูกนะคะ ไม่ได้แพงมากนะคะ สามารถซื้อหากินได้รองท้องก่อนกลับบ้าน ถ้าเกิดว่าเรามา เราตอนเที่ยงอะไรเงี้ยหาร้านอาหารไม่ได้ แต่ว่าของก็แอบแพงอยู่นะคะ สนามบิน ไม่ใช่ว่าถูกนะคะ ทุกอย่างนะคะ อันนี้เราลงมาชั้นหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายสถานีรถไฟฟ้าสีแดงนะคะ ทุกคน เราก็ดูได้นะคะว่าเรา ผ่านบ้านเราไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูป้าย ขนส่งสาธารณะนะคะ ว่ามีขนส่งอะไรบ้างที่เราสามารถจะไป ต่อรถออกจากสนามบินดอนเมืองไปยังบ้านของเราได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาดูป้ายกันนะคะ ว่ามีของอะไรบ้างนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถขสมก.นะคะ อันนี้ก็ไม่เคยขึ้นนะคะ ใครเคยขึ้นก็ เอาไปดูได้ค่ะ ก็จะมีเวลาบอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายแท็กซี่นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ ว่า ถึงไหนถึงไหนนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูตาราง ไฟล์บินนะคะ ว่า ไฟล์บินเนี้ย จะมีไฟล์บินไหนเนี่ยคะที่จะมาลงจอดบ้างนะคะ เราก็สามารถมาดูตรงบอร์ดนี้ได้นะคะ ว่า มีของสายการบินอะไรบ้าง เวลาไหนตอนไหนจากไหนมาไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราจะดูว่าลูกชายเราวันนี้ ไฟล์เชียงรายกรุงเทพดอนเมืองนี้ อยู่ ถึงไหนแล้วนะคะ เราเจอแล้วค่ะ ของ Lion Air นะคะ เชียงราย SL 539 มาถึงนี่ประมาณบ่าย 2:20 นาทีโดยกำหนดนะคะ ที่เขาบอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอลูกชายตรง ที่นั่งนี้รอนะคะ แล้วเราก็จะถ่ายบรรยากาศ ผู้โดยสารที่ลงจากเครื่องมาให้ดูนะคะ แล้วก็จะมี ผู้โดยสารทยอยทยอยลงจากเครื่องมานะคะ ก็เยอะพอสมควรนะคะทุกคน ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นสายการบินภายในประเทศเนาะ เราก็จะนั่งดูบรรยากาศไปดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่ลงจากเครื่องมานะคะทุกคน เราก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้ไปสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เครื่อง ที่แม่กับน้องมานะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศเลยค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวทยอยทยอยลงจากเครื่องนะคะ ก็จะมีต่างชาติ ส่วนมากก็จะเห็นเป็นฝรั่ง เห็นเป็น ดูก็จะ เหมือนคนไทยซะมากกว่านะคะ อันนี้ใกล้เวลาแล้วนะคะ เราก็จะมายืนรอตรงประตูทางออกนะคะทุกคน ข้างหลังนี้ก็จะเป็นบูธนะคะ สำหรับใครที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามได้นะคะ เราเห็น แอร์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายการบินนกแอร์กับแอร์เอเชียนะคะ สองสายการบินนะคะ สาวสวยทั้งนั้นเลยทุกคน หุ่นดีๆทั้งนั้นเลย น่ารักนะคะ ลูกชายได้มาถึงแล้วนะคะ นี้ก็
ได้เบื้องหน้าเด้อ
ดำมาเลยค่ะทุกคน <laughs> หน้าตาบองแบวมากเลย
อ่า
น้องก็บอกว่าหิวข้าวครับแม่ อยากกินข้าวกับไส้กรอก
ฮะ
พาไปซื้อหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ
กินข้าวก็ฮอทดอก
เดี๋ยวเราก็จะไป ห้องน้ำก่อนแล้วก็จะไปเซเว่นกันนะคะทุกคน
กินข้าวยังวะ
ไปกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหี่ยวยัง ฮะกดข้างข้าง กดทางกลาง
น้อง5 ขวบนะคะทุกคน
กดข้างผนังไหมลูก
พยายามให้ช่วยเหลือตัวเองค่ะตอนนี้ น้องอยากกินเฟรนช์ฟรายนะคะ
ซื้ออิหยัง
แต่เราไปเจอร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะทุกคน
ไฟบ่มี
น่าจะเป็นเบอร์เกอร์คิงมั้งคะ แพงมากอันละ400-500ก็เลยบอกว่าอย่ากินเลยลูกมันแพงอย่างเงี้ยค่ะ
มีแต่แฮมเบอร์เกอร์
ก็เลยพาน้องไปเซเว่นนะคะ
ฮะ
แล้วน้องก็ได้ข้าว
อุ๊ย
กับฮอทดอกมานะคะ มานั่งกินค่ะ แล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ
เฮ็ดดีๆ
จะทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย